พบกับปลาอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งไป
ช่องสบายสบายสไตล์ปลาค่ะพอเราเปิดร้านเสร็จแล้วนะคะทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อินธรรมราชทำ แล้วก็ช่วงบ่าย งานลองลองก็ต้องลอง
เราก็มาทำการไหว้พระกันนะคะ
คือตอนเช้าไปที่ว่าเวลาลูกค้าไปเปิดที่ซิตี้
ถวายน้ำพระแล้วก็ไหว้พระขอพรกันให้ขายดีๆค่ะ
แล้วก็มาเปิดที่โกเวแล้วก็ตอนบ่ายไปเปิดที่พาราเดีย สี่ทุ่มห้าทุ่มลูกค้าจะให้ไปรับก็ออกไปรับ มีอะไรแถว เอออะไร
ให้ขายดีเฮงๆนะคะ ได้เด้อ
ใหญ่
วันนี้เปิดร้านมานะคะ
เวลาลูกค้าไปเที่ยวอะไรก็ไปรับ
เปิดละเปิด ยังไม่ได้เปิดไฟเลยค่ะ
ร้านไม่ใหญ่
ลูกค้า สั่งออเดอร์ไลน์มาติ้ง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 มาไลน์มาแต่เช้าเลยค่ะเฮงๆรวยๆกันนะคะเพื่อนๆนะคะเรามาเริ่มจัดออเดอร์กันเลยนะคะ
งานมันรองรับแบบ ตลอด งานโบเวมันไม่ใช่เท่าไหร่ นี่ว่าลูกค้าประจำ คือต้องบอกล่วงหน้า
ลูกค้าจาก
ไม่บอกล่วงหน้านี่คือว่า
ฟิลิปปินส์นะคะ
ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รับแต่ถ้าบอก
ตอนนี้น้องกำลังจัดเสื้อขาวนะคะ ปกเชิ้ตไซส์สี่สิบสี่ถึงห้าสิบหกจ้า ไซส์ละห้าตัวจ้า ขาปักขาอย่างเดียว น้องเจน ทักทายเพื่อนๆหน่อยสิจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องเจนจ้า
สี่สิบ สี่สี่
ผ้าขาวของเรานะคะ ขายได้ตลอดกาล ก็คือผ้าขาว เนี่ยจ้ะ น้องกำลังจัดงานผ้าขาวอยู่ โอ้ผมก็ดีนะ ชีวิตแม่ค้าก็อย่างนี้แหละนะคะ ค้าไลน์มาก็ดีใจ จัดตัวต่อไปนะคะ แบบที่สอง เก็บเสร็จยัง เอามาเสร็จแขนให้พี่เนี่ย ตัวไหนไม่ดีก็เปลี่ยนออก สี่สิบสี่ สี่สิบปักสีปักขาว สี่สิบสอง อ้าวสี่สิบสี่เข้าแต่ปัก
ฮะ
สี่สิบสี่เข้าแต่ปักขาวไม่ใช่เหรอเขาบอกปักสีเด้ นะ
แม่นบอก
สี่สิบเขาถึงเอาปักสีปักขาวนี่นี่ สี่สิบสี่ปักขาวห้าตัวนะเอาไปเก็บปักสีไปเก็บ
สี่สี่ ปฏิบอเนาะ
ออเดอร์เจ้าแรกของวันนี้นะคะ เจ้าแรกของวันนี้ผ้าขาวเจ้าแรกเลย นี่ค่ะทำการใส่ถุงแพ็คสี กันเปื้อนนะคะกันเปื้อนกันฝน ให้ลูกค้าค่ะพอจะไปถึง ร้านลูกค้านะคะมือลูกค้า ต้องอยู่ในสภาพดีนะคะส่งขนส่ง
สีแดง มีไซส์เดียวค่ะ เล็กสุดแล้วค่ะ
เดี๋ยวจำนวนตัวด้วยสิ ยี่สิบแล้วก็ เลขศูนย์หายไปใส่ ยี่สิบจะกลายเป็นเลขสอง ใส่ได้ค่ะเลขสุดแล้วสามหกอ่ะเอามันก็ใส่ใส่นั่นแหละ
เอาเอาเท่านั้นค่ะ สีนี้ก็สวยได้รับที่จะได้เนาะ
เอาเพิ่มไปสี่สี่ตัวแค่สี่ร้อยแปดสิบเอง
เอาสีแดงออกเอาวันนี้ใส่แล้วกัน สีแดงก็สวย
เอาไปเลยสี่ตัวสี่ร้อยแปดสิบบาท ถูกถูกข้างในนี่ไม่ได้เลยนะ
เอาใส่ใส่อะไรนี้
ข้างในนี่สองเก้าสองเก้าสามร้อยเลยนะ ดูก่อนได้ค่ะตัวละร้อยยี่ค่ะข้างหน้านะคะราวข้างหน้าค่ะ น่ารักออกมาเข้ารูปเข้าทรงเลย ผ้าขาวหนึ่งร้อยค่ะผ้าสีร้อยยี่ค่ะ สี่สองเล็กสุดค่ะ สี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบ มีไซส์ค่ะ เอาไปเลยพี่หลายๆตัวมาดูมาเจอถูกๆแล้วก็
ยังไม่ได้บวกเลยใส่ใส่รวมนะ
จ้ะสี่ร้อยแปดสิบบาทอย่าลืมลงเมื่อเช้านี้ด้วยนะ
ยังจะลงบอก
สมุดเมื่อเช้าไม่ได้ลงนะ
ลง
สองร้อยหกตัวน่ะ ลูกค้ามามาซื้อซื้อง่ายมากหยิบหยิบหยิบมาซื้อรอบที่สอง แป๊บเดียวหกตัว
ยี่สิบสี
อ่าสี่ร้อยแปดสิบเรามีหนึ่งตัว
่ สอง สี่
อย่างอย่างนี้ส่งเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
อันไหนคะสามตัวตัวละสองร้อยบาทจ้ะ
สองร้อย คูณ หก
สองร้อยคูณหกเท่ากับพันสอง
มันบอก
เมื่อกี้ไปหาที่ให้หนูมาแบงค์พันแบงค์พันเนาะ
แบงค์พันใบใหม่ๆอ่ะ
พันสองร้อย
สี่ร้อยแปดสิบทอนห้าร้อยยี่สิบ
พันพันสองร้อย
แบงค์พันนะ
หนู
ห้าร้อยหก
เดินไปไปถึงนั่นก็ลืมแล้วเหรอ
สิบ เพราะว่ามันมันแบงค์พันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไม่ไม่มีแบงค์ห้าร้อยในนั้น
มันก็แบบปากกาอย่างเงี้ยมันจะขายดี
สวัสดีค่ะ
เนี่ยวันศุกร์ก็ใส่ชุดไทยพอดี
โอ้ ไม่เจอกันตั้งนานค่ะเป็นไงบ้างสบายดี
เอาเองก็ไปเจอลูกค้าป้ายรถเมล์ ไปเถอะ
อ๋อ
ก็ไม่นึกถึงนะคะ
ขอบคุณนะคะที่นึกถึงกันนะคะ
ยังอยู่
ยังอยู่ดีมีสุขค่ะ
เอาคุณเองขายสาลูด้วยเหรอ
จ้ะสาลูก็ขาย
สาลูเท่าไหร่
หันหันหันไปเอออย่างเงี้ย
สาลูเท่าไหร่
ตรงนั้นเหรอคะสาลูตัวนั้นสามร้อย
ส่งนะ
ราคาส่ง มันสองชั้นนะคะ ต่างชาติจ้ะเจ้าที่สองกันเลย เอาขาดที่ขาวแล้วพี่น้อง
สีขาวเบิด
งานบอก สีครีมให้เด็กเลย เอ้ากางเกงสีครีมแล้วก็หมดเหรอ
หมด พูนมีแต่ปากกา
โอ้ยมีแต่ปากกาลังก็เปลี่ยนเป็นปากกาลังแล้วเนาะ เปลี่ยนไหมสิ อ่ะชอบปิดเก็บได้ละ ออเดอร์เจ้าที่สองเราแพ็คเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออเดอร์เจ้านี้ส่งไปฟิลิปปินส์นะคะ เราจะไปส่งที่ shipping cargo กันนะคะ cargo เก็บเงิน cargo จ้ะ แปดสิบตัวนะคะ เจ้าที่สองมาแล้วจ้า ดูค่ะ ออเดอร์วันนี้ สองเจ้านะคะ โอ้ให้มันลกลุงลังขนาดนี้ ดูดู หยิบตัวใหม่มาโชว์ด้วยเด้อเอาไปแล้วนี่ หยิบตัวใหม่มาโชว์ด้วยนะคะอันนี้อันนี้คือออเดอร์ของวันนี้นะคะ แพ็คถุงตัวให้ลูกค้านะคะ ถุงตัวให้สวยงาม โอ้ร้อยห้าสิบจะอยู่ไหมนั่นนะ ร้อยห้าสิบอยู่บ่นั่นนะ ชุดก่อนยังหน่อยกว่านี้เนาะ สีดำเฟิร์สน่ะ ไม่รู้กัน
เราหน่อยหาดีกว่า
อืม ไม่รอดแน่ๆ พับจังสีมันหน่อยโพดนี่ มันใส่มันถุงใส่ถุงว่างามนี่ออดรอดจังสีหน่อยสิ มาจ้ะ เจ้าที่สามของวันนี้ เป็นผ้าสีค่ะ วันนี้ปังมากเลยค่ะ ดูพี่น้อง สี่เจ้าจุบๆสวัสดีค่ะป้ากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กับข้าวเย็นนี้ค่ะ ทานกันค่ะ สลัด สลัดไก่อบค่ะ ทานไปกันนะคะ